สรุปโดยรวมนะครับ ผมว่าอันดับแรกเนี่ย เอ่อ เริ่มจากคำว่าธุรกิจทำอะไรก่อน น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุด คือเรารู้ว่าธุรกิจเราเนี่ยมันมี รายได้มาจากทางไหน รายจ่ายมาจากทางไหน มีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง พอเรารู้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เราจะแยกได้ง่ายขึ้น ว่าอันไหนเป็นต้นทุน อันไหนเป็นค่าใช้จ่ายในการขาย
อืม
แล้วก็อันไหนเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหาร
ครับผม
ต้นทุนทำให้มันพร้อมขายเนาะ พูดง่ายๆ
ครับ
ถ้ามี ถ้ารู้ต้นทุนขายก็คือค่าใช้จ่ายที่มันทำให้สินค้าของเราพร้อมขายหรือบริการของเราเนี่ยพร้อมให้บริการ อันนี้จะอยู่ในกลุ่มของต้นทุน
อืม
ซึ่ง
ครับ
ไอ้ต้นทุนเนี่ยมันจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของกำไรขั้นต้น คือถ้าเกิด มีพอคิดต้นทุนมาแล้วปั๊บยังไม่กำไรเลยเนี่ยแปลว่าไม่รอดละ แปลว่าไม่ต้องคิดอะไรต่อเลิกเลยไม่หรือไม่ต้องทำได้ละหรือต้องหาทางแก้ละ
อืม
อ่าแล้วก็มันจะมีผลกับการของการตั้งราคาขาย นะครับหนึ่งเรื่อง
อืม
คือถ้าคุณเก็บต้นทุนละเอียดคุณจะรู้ว่าคุณตั้งราคาขายถูกไปหรือแพงไปถ้าคุณตั้งแพงไปต้นต้นทุนคุณน้อยเนี่ยมันก็มีโอกาสที่คู่แข่งจะเข้ามาตัดราคา
ครับ
แต่ถ้าคุณตั้งราคาถูกไปต้นทุนคุณสูงคุณอาจจะต้องกลับมามองว่าคุณมีวิธีการลดต้นทุนได้หรือเปล่า
อืม
จะลดแบบไหนยังไง อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากให้ดูไว้สำหรับต้นทุนนะครับพอต้นทุนเสร็จแล้วมาเป็นค่าใช้จ่ายในการขายตัวค่าใช้จ่ายในการขายเนี่ยเมื่อกี้ต้นทุนคือพร้อมขายค่าใช้จ่ายในการขายเนี่ยคือขายได้
ครับ ครับ
คือเหมือนกับติดสปีดให้ของมันออกไปได้ดังนั้นมันก็จะเป็นในส่วนที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับ
อืม
โฆษณาคอมมิชชั่นเงินเดือนพนักงานขายต่างๆส่วนนี้มันจะมีผลเกี่ยวข้องกับเรื่องของกำไรดำเนินงานก็คือหลังจากเอากำไรขั้นต้นมาหักค่าใช้จ่ายในการขายกับค่าใช้จ่ายบริหารแล้วมันจะมีผลกับกำไรดำเนินงานนั้นการจัดการค่าใช้จ่ายในการขายเนี่ยสิ่งที่จะไปดูก็คือดูว่ามันสอดคล้องกับยอดขายหรือเปล่า
ครับผม
คุณใช้ค่าใช้จ่ายตรงนี้เยอะเกินไปไหมเพื่อให้สินค้ามันขายได้ มันมองในแง่มุมกลับมาแง่มุมนึงเมื่อกี้ผมลืมพูดไปคือสินค้าคุณอาจจะไม่ดีจริงหรือเปล่าต้องโฆษณาเยอะ
อืม โอ้โฮ อันนี้แรงครับพี่หนอมครับ พี่หนอมพูดงี้แรงครับผม
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เรากลับมาคิดว่าเฮ้ยของเราแม่งไม่ดีเปล่าวะทำไมเราต้องเราต้องอัดเต็มที่หรือเราฝากความหวังไว้กับเซลล์กับ
<laughs> เออ
ad กับโฆษณา Facebook อะไรพวกนี้มากเกินไปหรือเปล่า
เออ
เอออันนี้มัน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 อาจจะดีมันอาจจะใช้เยอะช่วงนึงได้นะครับแต่ว่า
ๆน่าสนใจ ครับผม
ในในระยะยาวมันไม่ควรใช้ตัวนี้เยอะ
อืม
อืมอันนี้ผมผมคิดว่าเป็นตัวที่ต้องระวังมากๆเลยแล้วก็อย่าคิดว่าการเพิ่มตรงนี้แล้วทำให้ยอดขายมันเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องดี ถ้าตรงนี้มีสัดส่วนที่มากเนี่ยก็แปลว่าวันหนึ่งถ้าคุณเทคนิคที่คุณใช้วิธีการที่คุณใช้มันไม่มีผลเนี่ยคุณจะขายสินค้าไม่ได้เลย
อืม
อันนี้คือประเด็นของฝั่งค่าใช้จ่ายในการขาย
อืม
แล้วก็ตัวสุดท้ายครับคือค่าใช้จ่ายในการบริหารอันนี้คือเมื่อกี้พร้อมใช้ต้นทุนพร้อมขายคือต้นทุนขายขายได้คือค่าใช้จ่ายในการขายบริหารนี่คือเอาง่ายๆคือทำให้ทุกอย่างมันลุล่วง
ครับผม อืม อืม
จัดการรันธุรกิจไปได้ดูแลจัดการทุกอย่างได้ดีอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ต้องบริหารการเหมือนกันซึ่งมันก็จะสัมพันธ์กับกำไรดำเนินงานนั่นแหละเพราะมันอยู่ในกลุ่มเดียวกับค่าใช้จ่ายในการขาย
ครับ อืม
แล้วก็แต่ว่าสิ่งที่มันสะท้อนคือมันสะท้อนความสามารถในการบริหาร
ครับ
เราจ่ายอะไรพวกนี้แพงเกินไปหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าตรงเนี้ยถ้าใครลดได้ ต้องพูดแบบนี้ก่อนถ้าลดได้โดยที่ไม่ต้องมาดูวัตถุประสงค์เรื่องของประหยัดภาษีหนีภาษีหรือแบบจะมาหลอกหุ้นส่วนอะไรเนี่ย ตัวเนี้ยถ้าลดได้เยอะ แปลว่ากำไรเยอะแน่ๆคือค่าใช้จ่ายในการบริหารเยอะเนี่ยมันมันก็มันก็มันก็สะท้อนกลับมาอีกก็คือมันแปลว่าคุณอาจจะบริหารไม่ดีก็ได้นะคุณเลยต้องจ่ายค่าใช้จ่ายพวกนี้เยอะ
อืมอืม ๆ อืม หรือว่ามันเป็น
เออ
เป็น ร รูรั่วนิดหนึ่งอะนะ คือไปจ่ายเยอะกับบางทีแล้วมันไม่ได้เกิด
ใช่ใช่
มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเพิ่มเติม
ไปเกิดประโยชน์ใช่ครับใช่ครับอันนี้อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่
ออกแนวสิ้นเปลืองเล็ก ๆก็มี ครับผม
ย้อนกลับมาครับผมอันนี้คือฝั่งของบริหารดังนั้นถ้าเกิดคุณแยกสามอันนี้ได้เนี่ยคุณก็จะเห็นว่าวิธีการคิดแต่ละขั้นตอนต้นทุนมันมีผลกับการคิดในเรื่องของราคาขายแบบนึงคิดกับเรื่องของการจัดการต้นทุนแบบนึงค่าใช้จ่ายการขายคิดแบบนึงค่าใช้จ่ายบริหารคิดแบบนึงพอคุณรู้อะไรพวกนี้เชื่อมโยงกันได้คุณก็จะคิดได้อีกแบบนึงแบบว่าคุณก็จะรู้คุณต้องแก้อะไรในธุรกิจซึ่งแต่ละธุรกิจมันจะกลับไปว่าธุรกิจเราทำไม่เหมือนกันวิธีการไม่เหมือนกันประกอบธุรกิจไม่เหมือนกันดังนั้นทางแก้ก็ไม่เหมือนกันแต่ข้อมูลพวกนี้จะช่วยให้เราแก้ได้นะครับแล้วก็ฝากไว้สุดท้ายสุดคือเวลาเก็บข้อมูลพวกนี้อย่าเปลี่ยนใจบ่อยคือแต่ละปีมันควรจะเปรียบเทียบกันได้ด้วยพี่ปีนี้แบบ
ครับ อืม อืม อ๋อ
ยัดตัวนี้เป็นต้นทุนปีหน้าบอกเอ้ยตัวนี้เป็นบริหารมันเทียบกันไม่ได้มันจะไม่เห็นปีต่อปีดังนั้นเวลาคุณจะเปรียบเทียบระยะยาวของธุรกิจอ่ะพวกนี้คุณต้องเซตให้เป็นระบบแล้วก็ใช้แบบนี้ไปตลอดเพื่อให้มันเปรียบเทียบกันได้
เออ ๆ ๆ ๆ ครับ
ครับประมาณนี้ครับถ้าเข้าใจพวกนี้ได้ผมว่าจัดการได้ง่ายขึ้นแน่นอน
อืม อา เห็นภาพเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่นะครับ นี่ก็คือบทสรุปของวันนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ
ครับผม
สำหรับใครที่อยากจะเริ่มจัดการเนาะ อาจจะไปแบ่งกลุ่มรายจ่ายนะครับ เป็นต้นทุนสินค้าขายนะ เป็นค่าใช้จ่ายในการขายบริหารนะครับ ก็บริหารจัดการกันให้ดี คือถ้ามันชัดเนี่ยนะ มันก็จะเห็นว่ากำไรขั้นต้นเป็นยังไง กำไรจากการดำเนินงานเป็นยังไงนะครับ แล้วตัวไหนลดได้บริหารจัดการได้ยังไงนะครับ แหมแบบนี้ ตัวอย่างก็ดีนะ สนุกสนานเลยทีเดียวนะครับผม
ครับผม
อา โอเคครับ